Hi สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง No Why No Life กันอีกเหมือนเคยนะคะ และในวันนี้เราก็อยู่กันในช่วงวันว๊างว่างกันอีกแล้วล่ะค่ะ ทำงานกลับบ้านมาเหนื่อยๆ พักผ่อนด้วยการดูซีรีส์สักเรื่องก็ไม่เสียหายใช่ไหมคะทุกคน ซีรีส์ที่แอดกำลังจะพูดถึงในวันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นซีรีส์ที่ทุ่มทุนสร้างอย่างมหาศาล เป็นซีรีส์ฟอร์มยักษ์แบบเบิ้มเลยล่ะค่ะ และก็เป็นซีรีส์ที่แบ่งกลุ่มเป็น2ฝ่ายนะคะ ถ้าหากคนชอบเนี่ยก็จะชอบไปเลยค่ะ แต่ถ้าหากคนไม่ชอบก็จะไม่ชอบเลย ซีรีส์เรื่องนั้นก็คือสื่อรักปีศาจจิ้งจอกภาคจันทราสีชาดนั่นเองค่ะทุกคน ก็เป็นภาคแรกของจักรวาลนี้เลยนะคะสำหรับภาค Red Moon ภาคเรือนรักป่าไผ่เหมือนจะมาแล้วนะคะ แต่แอดเนี่ยยังไม่ได้แวะเวียนเข้าไปดูเลยค่ะ เหมือนจะมี3ภาคเลยนะคะ ในจักรวาลสื่อรักปีศาจจิ้งจอกเนี่ย ก็เรื่องนี้นะคะก็เป็นแนวโรแมนติกดราม่าแฟนตาซีเทพเซียน สุดแสนจะอลังการเลยล่ะค่ะ เป็นเรื่องที่รวมนักแสดงมากฝีมือของวงการเนี่ยไว้ในเรื่องนี้ทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่นักแสดงนำหลักอย่างตัวแม่ตัวมัมอย่างหยางมี่นะคะ แล้วก็กงจิ้นนะคะ เป็นพระนางของเรื่องนี้ แล้วก็พ่วงมาด้วยกัวเสี่ยวถิงนะคะ เว่ยเจ๋อหมิง เฉินตูหลิง จางหลิงเฮ่อ จูซุยตันนะคะ มาหมดเลยค่ะ แล้วที่แอดพูดมาเนี่ยยังไม่หมดด้วยนะคะ มีเยอะมากจริงๆ เริ่มต้นเรื่องราวก็จะเล่าถึงดินแดนถูซานนะคะ ที่เป็นดินแดนของเผ่าจิ้งจอก ประมุขแห่งถูซานอย่างถูซานหงหง ได้เข้าการช่วยเหลือเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ตกอยู่ในชะตากรรมที่ค่อนข้างจะโหดร้าย อย่างเด็กน้อยตงฟางเย่ชู ถูซานหงหงนะคะ ได้เลี้ยงดูเด็กน้อยคนนี้ให้เติบโต และไม่ให้เขาออกไปข้างนอก โดยทำสัญญาการผูกมัดตั้งแต่เย่ชูยังเป็นตัวน้อยๆอยู่เลยค่ะ เพราะงั้นไม่ว่าเย่ชูเนี่ยอยากจะออกไปข้างนอกมากแค่ไหนก็ไปไม่ได้นะคะ ถูซานหงหงเนี่ยด้วยความที่นางมีความเป็นประมุขผู้กอบกู้ของเผ่าจิ้งจอก เพราะงั้นนางนะจะมีนิสัยที่ค่อนข้างจะเป็นสุขุมเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นคนสวยดุดัน มีมาดของนางพญานะคะ แล้วก็ใจเย็นชามากๆเลย น่าจะนิ่งๆอยู่ตลอดนะคะ ก็คือมีมาดความเป็นผู้นำเยอะมากๆ และด้วยความที่นางแกร่งแบบนี้เนี่ย แบบไม่ต้องพึ่งพาใครเนี่ย ก็ทำให้นางนะคะ ไร้คู่ครองเสมอมาเลยนะคะ และน้องก็แทบจะไม่สนใจเรื่องรักๆใคร่ๆเลย จนได้มาพบกับเย่ชูนั่นเอง พระเอกของเรานะคะ ตงฟางเย่ชู เด็กน้อยผู้ที่เจอกับชะตากรรมอันแสนจะโหดร้ายสำหรับเด็กน้อยคนหนึ่งนะคะ เขานั้นถูกพรากครอบครัวไปจนตัวเองเนี่ยได้กลายเป็นเด็กกำพร้าแบบสมบูรณ์แบบ แถมตัวเองยังถูกไล่ล่าไล่ตามจับ เพราะเขานั้นเป็นทายาทของเผ่าอัคคีเทพนะคะ มีสายเลือดบริสุทธิ์อยู่ในตัว ก็เลยจะมีคนเนี่ยจะจับตัวเพื่อเอาเลือดของเขาเบิกทางสู่ตำแหน่งเทพอัคคีคนต่อไป ก็คือต้องการพลังอำนาจนั่นเอง เย่ชูนะคะ ก็มีอุปนิสัยที่เป็นไอ้เต้าเด็กของพี่สาวคนสวยค่ะ มีความขี้เล่นกระล่อนนะคะ ชอบกวนถูซานหงหงอยู่เสมอ เป็นคนมีเล่ห์เหลี่ยมนะคะ ฉลาดมาก เมื่อโตขึ้นเนี่ยก็อยากจะเห็นโลกข้างนอกนะคะ แต่ออกไปไม่ได้ เพราะเหมือนถูซานหงหงจะรู้ว่าในใจของเขานั้นก็อยากมีความแก้แค้นอยู่นะคะ แหมก็โดนทำซะขนาดนั้นนี่เนอะ ความรักของคู่พระนางก็จะเป็นแบบเต้าหมาน้อยน่ารักกับพี่สาวคนสวยนะคะ เพราะถูซานหงหงเนี่ยนางเอกเนี่ยอายุเยอะกว่าพระเอกมากๆเลยนะคะ เนื่องจากเผ่าจิ้งจอกมีอายุไขที่ยาวนานนะทุกคน ก็เป็นคู่ที่ค่อนข้างน่ารักดีเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีคู่อื่นๆอีกมากมายเลยที่น่ารักมากๆเลยนะคะ อย่างคู่ของถูซานหยาหยากับเอ้าไหลนะคะ รองประมุขของถูซานกับนายน้อยสามที่มีความเป็นคู่รักคู่หยุมนะคะ แล้วก็ถูซานหยาหยาเรื่องนี้คือน่ารักมากๆเลย ตัวละครตัวนี้ค่อนข้างจะสดใสกว่า แล้วก็มีความเป็นเด็กกว่านางเอกนะคะ แล้วก็มีเฉินตูหลิงนะคะ ที่เล่นเป็นเย่ถีเสวียนะคะ กับจางหลิงเฮ่อที่เป็นหูเว่ยเซิง ผมเปียน่ารักมากเลยนะคะ ตูตูเนี่ย เรื่องนี้นะคะก็เหมือนเคยค่ะ เขาจะให้คนดูนั้นตักตวงความเฮฮาความตลกความสันติแค่ช่วงต้นเท่านั้นค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะค่อยๆหายไปจนตับไตเริ่มที่จะสั่นคลอนนะคะสำหรับเรื่องนี้เนี่ยเนื้อเรื่องค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ยาวนะคะ มันก็เลยเหมือนจะยืดไปหน่อยสำหรับแอดนะคะ แต่มันก็สนุกดีนะคะ แถมฉาก CG ก็สวยงามมากๆ ซึ่งใครที่เป็นสายแบบเสพเนื้อเรื่องเนี่ย เรื่องนี้ก็โอเคมากๆเลยค่ะ อีกอย่างที่แอดคิดก็คือตัวของนางเอกเนี่ยค่อนข้างที่จะเย็นชาไปนิดนึง หมายถึงตัวละครนะคะ ส่วนนักแสดงเนี่ยเขาทำถึงมาโดยตลอดอยู่แล้วค่ะ แต่รวมๆก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ตื่นเต้นและสนุกหนึ่งเรื่องเลยละค่ะ ก็สามารถไปสนุกกับฉาก CG เนื้อเรื่องและความรักของเรื่องนี้ได้ที่ iQIYI ได้เลยนะคะ ไปรับบทเป็นจิ้งจอกกันดีกว่าค่ะทุกคน ก็ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของแอดด้วยนะคะ หากวันนี้มีการผิดพลาดประการใดเนี่ย แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้แอดขอตัวไปดูภาคเรือนรักป่าไผ่ก่อนนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ No One No Life ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ